สวัสดีจ้า วันนี้มาปะกันอีกแล้ว วันนี้ยายปุ่นจะมาห่อนึ่งมดแดง นี่ มันก็จะมาห่อเมืองมดแดง
มีอะไรบ้างจ๊ะคุณป้าวัตถุดิบ
จะมีเกี๊ยพริกหอมกระเทียมกะปิหน่อยหนึ่งมะเขือมะขูดตะไคร้ข่า น้ำปลาหน่อยหนึ่งไข่ นี่
อะไรนะเขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
ห่อหนึ่งมดแดงบ้านเฮาตอนนี้ก็ห่อหมกมดแดง
ห่อหมกอ๋อโอเค
เดี๋ยวมาห่อนึ่งกันพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามเด้อครัวนิกะก้องหันกำเป็นกำลังใจสักยายปุ่นสักหน่อย มันน่าจะได้หาอย่างมาห่อหมกมานึ่งมาแกงมายำมาทำมาดู เอ็นะขอบคุณล่วงหน้าค่ะป้ายไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ซอยตะไคร้ข่าผิวมะขูดหอมกระเทียม พริกเกลือ ผิวมะขูดหน่อยหนึ่งมันจะได้หอมหอม
เดี๋ยวนี้ข่าไหมอ่ะป้า
ค่ะนี่ค่ะ น้ำพริกแกงเฮาน้ำพริกแกงเผ็ดแกงตลาดใครบ่ขี้ข้านตามก็ซื้อเอาก็ได้ ขีดหนึ่งกระป๋อ หนึ่ง
ผิวมะกรูด
มันจะได้หอมหอม ไปตามน้ำพริกมาพี่น้องลูกหลานเลยแกงอันใดก็ตำอันนั้นยำอันใดก็ตำอันนั้น พริกก็เผ็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้พริกรสนี้เผ็ดมากอ่ะ
พริกหน่อยๆพริกนายโยน ไม่ใช่พริกใหญ่ หอมกระเทียมใส่เลย มันอยากให้กระเด็นดีใจนอ ใจเขียงปั่นนี่ก็ชวาด
ดูท่าตำน้ำพริกอะ <laughs> ท่าตำน้ำพริกญี่ปุ่นเนี่ย
ใส่กระเทียมก่อนนะ จักจะไปอยู่ไหนพี่น้องเอ้ย มีแขกๆ ก็มีห่านตัวอี้อะ ตำจะไปจะค้อนจะโล่อยู่เนี่ย รอสงกรานต์ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปทำเมนูแปลกๆ ให้ดู เรากลับบ้านกลับจองมันนอกขอกนาก่อน
ใกล้จะแหลกแล้วนะ
นี่ใส่กะปิก่อนนะ ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง เอ้า จะได้แหลกเร็วดิ
แล้ว
เตรียมตามหน่อยเดียว
ป้าจะไปผัดเหรอ
บ่ผัด หมดบ่ได้ นี่
กะทิ
ใส่กะทิลงไป บ่ต้องเคี่ยวแม่พี่น้อง มันเป็นนึ่งมันก็มัน เคี่ยวบ่ถ่า โอ้ หอมสดเลย เอาใส่ไข่สองหน่วย
คนให้เข้ากันใช่ไหม
คนให้มันเข้ากัน อันนั้นใส่น้ำห้าหน่อยหนึ่ง อันนี้น้ำห้าต้มแล้ว ต้มสุกแล้ว ใส่หน่อยหนึ่งมันจะได้หอมๆ ตามด้วย นี่ เอาใส่มดแดงลงไป
แหม ป้านี่ได้กินมดแดงบ่อยนะเนี่ย ไข่มดแดง
โอ้ ตึงต้ม ตึงยำ ตึงก้อย ตึงเต้น อู้ ก็ใส่ใบมะกรูดใส่ ใส่ใบมะกรูดซอย มันจะหอมดิ ใส่หมากไม้กลมกอโหระพานี่ก็ใส่เข้าไป จบ ห่อใบตองมันไม่น่อง ห่อโบราณเลยเด้อ ญี่ปุ่นหยิบกระทงก็เขาบ่แจ้ง แต่คนเฒ่านี่มันตึง โอ้ จะกันล้ำนะ
เอาใส่บางมาคิ ใบมะขี้เต่าก่อน
เออ เอายอง
ใบยอ
เต่า ใบยอนี่
ใบยอ
นี่ นี่ ถือมีแต่งสักหน่อยก่อนเอาเฉยๆ
พริกด้วย
ใบตองทองคำพี่น้องเอ้ย นี่ หอมโบราณแท้ๆนั่นน่ะอีลาบลาย
จะสวยไหมล่ะป้า
สวยแกเขาก็ห่อกันที่ตรงนั้นน้อง เนี่ยกระทงบ่เป็นบ่งาม
ครบแล้ว
นี่เรียบร้อยค่ะ
ได้กี่ห่อเนี่ย
ไม่รู้กี่ห่อไว้เนี่ย
3 4 5 6ห่อได้
พกสักหน่อยดิ ได้มัน
6ห่อ
ใบมะยอเขียม
ป้าสุกยังอะ
จะสุกแล้วว่า เนี่ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ต้องแกะดูก่อนปะ ไหน
โอ้สุกแล้ว
ไหนพอดูมั้งดิ
ก็ห่อนนะเออ
ร้อนเหรอ <laughs>
อ้าว มาพี่เลย แล้วค่ะ นี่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 
ว้าว
นี่
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย โอ
มาพี่น้อง
้
มาจิ้มดู มันจะหลับก็ มากินแต่กันเร็ว มาลุงมาปีปานาอาลูกเต้าหลานเลนกินข้าวกัน ลองจิ้มก่อนนะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมเลยเนาะ
<laughs>
มามามา ทำดู
ห่อหมกไข่มดแดง อีกเมนูหนึ่งเนาะ
ห่อหมกไข่มดแดง
ยังเหลืออะไรอีกอย่างที่ยังไม่ได้ทำมายายปุ่น
มันน่ะว่ามดแดงเหรอ ลำลำ มันหอม มันจะแตกตุ๊บจับตุ๊บจับใบหมายอนี่ก็หอม ใบตองทองคำนี่หิงเหลียงหิงหอมได้จะบอก คลิปนี้ก็มีแต่เองแล้วเด้อวันหน้าก่อนเจอกันใหม่อย่าหาอย่างมันอยากมาทำมาดู ลงไปอยากไปทำดูนะ มันอย่าล้ำนะอย่าติดใจ นี่ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ